สวัสดีครับพบกันนะครับสำหรับรีวิวจาก Quick Ink Channel นะครับวันนี้มา test เครื่องก่อนส่งนะครับ อันนี้เรามีส่งที่ลุมพินีปทุมวันนะครับ ก็กทมนี่เองนะครับกรุงเทพมหานครใกล้ๆนี่เองนะครับ อันนี้เรา test นะครับเครื่องก่อนจะส่งนั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง DTF DFT แบบ 33 เส้นนะครับ2หัวพิมพ์นะครับพร้อมเครื่องโรยกาวและอบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่นะครับ8 พาร์ทนะครับ รุ่นนี้จะพิมพ์เร็วกว่าแบบ1หัวพิมพ์นะครับสำหรับลูกค้าที่มีงานปริมาณเยอะๆ แต่ว่าพิมพ์ไม่ต้องการความกว้างนั่นเองนะครับชุดนี้ก็เหมาะเพราะว่าทำให้เครื่องราคาถูกนะครับ แต่พิมพ์เร็วนะครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่น่าใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะมากับพร้อมกับเครื่องโรยกาวนะครับ ตีกาวแล้วก็อบนะครับพออบเสร็จปุ๊บจะม้วนเก็บเลยนะครับในนี้ม้วนเก็บอยู่นะครับ เป็นโลม้วนเก็บอัตโนมัตินะครับทำงานเป็นเซ็นเซอร์แสงนะครับนี่ม้วนไองานพิมพ์เสร็จนะครับ ตีกาวเสร็จอบเสร็จเขาก็จะม้วนเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เมื่อก่อนถ้าเราเห็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ ตัวเปิดนี่จะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่จะอยู่ด้านนี้นะครับ เพื่อเวลาเราเปิดแล้วเนี่ยมีความชื้นมีอะไรพวกนี้ความชื้นอาจจะลงไปที่ตัวบอร์ดตรงนี้ได้นะครับบอร์ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เทคนิคในการใช้ก็คือถ้าเราหยุดพิมพ์งานแล้วนะครับ งานหมดแล้วเนี่ยให้เราเปิดฮีเตอร์ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ความชื้นมันระเหยออกไปก่อนนะครับ มันก็จะไม่มีน้ำหยดลงมานะครับ แต่ว่าด้านนี้ก็คือน้ำถ้ามีน้ำอะไรพวกนี้ก็อยู่ด้านแถบนู้นหมดนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำก็ไม่ลงบอร์ดแน่นอนเพราะบอร์ดจะมีแค่ส่วนตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวเบรกเกอร์ควบคุมไฟทั้งระบบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลั๊กของตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ง่ายในการเปลี่ยนและการ maintenance นะครับ เราออกไว้สามารถถอดเข้าถอดออกได้เลยนะครับ ไม่ได้ built-in มากับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นปลั๊กนะครับ ถอดได้เหมือนกันนะครับเป็นปลั๊กคอมนะครับ แล้วมีสวิตช์ควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวสวิตช์พวกนี้ก็แยกกันทำงานนะครับ แต่ละระบบนะครับ ระบบความร้อนนะครับ ระบบตีกาวนะครับ กวนกาวก็จะแยกกันเลยนะครับ เราสามารถปิดส่วนนี้ไม่ทำงานส่วนนู้นอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตั้งอุณหภูมิก็ใช้งานง่ายอยู่นะครับ ปรับความแรงในการตีและโรยกาวนั่นเองนะครับผมขยับเข้ามานะครับ ก็ในส่วนของตัว maintenance เนี่ยก็ออกแบบมาดีเหมือนกันนะครับ ก็คือมีน็อต4ตัวนะครับ ในกลุ่มตัว maintenance เนี่ยสามารถดึงชุดเมนบอร์ดต่างๆนะครับ ออกมาได้ในการ maintenance ง่ายนะครับ อันต่อมาก็คือจะเป็นตัวของช่อง ช่องตรงนี้จะตรงกับตัวมอเตอร์ตีกาวนั่นเองนะครับ เอาไว้ maintenance แน่นอนว่าไม่ว่าเครื่องระดับไหนนะครับ เกรดไหนนะครับ ไม่ว่าจะใช้คุณภาพดีขนาดไหน ต้องยอมรับว่ามีโอกาสเสียอันนี้จะไวจะช้ามีหลายปัจจัยเป็นตัวแปรนะครับ เพราะนั้นถ้าเครื่องที่มัน maintenance ง่ายเนี่ยมันก็ย่อมได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนอะไรอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเวียนกาวเข้าไปใหม่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรพับนะครับ เพื่อจะ maintenance ตัว โรยกาวนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องโรยกาวนะครับใส่กาว นะครับ ผมใส่กาวเข้าไป test นะครับ เพื่อดูว่าช่องตันไหมออกดีไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องตัวตีกาวนะครับ ผมปิดนะครับจะได้ไม่มีเสียง อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็น ที่มีเมนูมีหน้าจอนะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็ให้มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น กดเลื่อนฟิล์มเดินหน้าถอยหลังนะครับ กดเลื่อนหัวพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นะครับ ตัวยางปั๊มอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำมาให้แบบโล่งๆนะครับ เพื่อ หมึกตัว DTF เนี่ยเมื่อเราใช้งานสักพักเนี่ยเดี๋ยวพอแห้งแล้วเขาจะเป็นยางพอจะเป็นยางปุ๊บ เราก็สามารถเลื่อนหัวพิมพ์กดเลื่อนหัวพิมพ์ไปแล้วปิดเครื่องแล้วก็ maintenance ตัวพวกนี้ง่ายๆครับ แล้วตรงนี้ก็จะเปิดออกมาได้นะครับ สามารถ maintenance ได้ง่ายนะครับ ถูกออกแบบมาให้สามารถดูแลได้นะแม้เป็นผู้เริ่มต้นเรามีคลิปวิธีแนะนำการดูแลอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นถาดรองนะครับ ถาดรองฟิล์มนะครับ จะมีระบบฮีเตอร์อุ่นด้วยนะครับ ประเทศไทยอาจจะเป็นมีความชื้นสูงนะครับ ก็เหมาะอยู่นะครับ ก็จะเป็นอุ่นๆอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็มีฮีเตอร์อยู่นะครับ แล้วก็มี ตัวลมดูดกาวนะครับ ตัวนี้จะทำการได้2อย่างก็คือ ปรับพัดลมนะครับ แรงดูดพัดลมกับตัว ฮีเตอร์นั่นเองนะครับ test หัวพิมพ์ล้างหัวพิมพ์ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่ต้องต่อคอมกด clean ตรงนี้ได้นะครับสัก 2-3 วันครั้งนะครับ ถ้าเป็นหมึกที่ร้านไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปิดแค่ให้หัวพิมพ์เนี่ยมันครอบไว้ก็ใช้งานได้นะไม่ตัน นะครับหยุดเป็นอาทิตย์ก็ไม่ตันนะครับ แต่ว่าหมึก ช่วงแรกๆจะแบ่งชั้นนิดนึงแล้วก็กดล้างหน่อยหนึ่งแล้วปริ้นทิ้งหรือกดโหลดมึงเอ้ยโทษทีครับ กดโหลดหมึกขาวหน่อยหนึ่งก็ใช้ได้นะครับ ด้านบนก็จะมี ตัวปุ่มฉุกเฉินนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ครบครันนะครับ ถึงแม้จะเป็นเครื่องตัวเล็กนะครับ การเชื่อมต่อก็จะเป็นตัวสายแลนนะครับ ด้านหลังสายแลนตัวนี้ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโลแบบเครื่องหน้ากว้างนะครับ เป็นโลระบบลูกปืนนะครับ ปล่อยฟิล์มไปนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีแถมตัวแม่เหล็กนะครับ ในการ mark ตำแหน่งหรือว่า จับฟิล์มไว้นั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะมีแท้งขนาดใหญ่นะครับ พร้อมมอเตอร์ เวียนหมึกแล้วก็ กวนหมึกนั่นเองนะเพราะมีครบเลยนะครับ ระบบโดยรวมก็ ไม่ซับซ้อนนะครับใช้งานง่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเครื่องพิมพ์นะครับ แบบ2หัวพิมพ์ก็ add ไลน์ @fixink นะครับสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ